สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้วายอยู่ในกลางป่ากล้วยนะคะ ซึ่งป่ากล้วยนะไพวายก็ได้ถ่าย พาชมแล้วนะคะ ทีนี้วายจะมาเน้นในที่มะละกอที่แซมขึ้นอยู่กับป่ากล้วยนะคะ นี่นะคะ วายก็จะทำ พาไปชมนะคะ พันธุ์มะละกอของ เจ้าของที่เขานะคะ ก็เป็นคนรู้จักกันเนาะวายก็ได้ออกมา เพียงแต่ท่านบอกว่าอยากจะให้ไปชมป่ากล้วยให้หน่อยสวนกล้วยสวยอะไรประมาณเนาะเพราะว่าท่านทำธุรกิจนะคะวายก็เลยถูกคำเชิญมานะคะ ในงานนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ไวเข้ามาโดยพลการนะคะ ท่านก็เปิดบ้านให้แล้วบอกว่าเข้ามาตามสบายเลย เพื่อจะให้ โปรโมท สวนกล้วยให้นะคะ เพราะว่าสวนกล้วยท่านเนี่ยเป็นสวนกล้วย เรียกว่าเศรษฐกิจเนาะเพราะว่าท่านอยู่ในกลุ่มของแม่บ้านเนาะ ก็เลยจะให้แพร่ให้หน่อยเนาะก็ได้กำไรหลายอย่างนะคะ วันนี้ นี่นะคะ ก็จะมีการปลูกแซมกันนะคะ ปลูกผสมผสานกันเนาะ ก็ไม่ ผิดหวังเลยนะคะ ที่ท่าน ขอให้มา ทำให้นะคะ จัดการให้ก็เลยทีนี้ก็จะฝากเป็นมะละกอเนาะพันธุ์มะละกอก็จะมีหลากหลายพันธุ์นะคะล้วนแต่กรอบๆทั้งนั้นเนาะ ราคาดีนะคะเพื่อนๆนี่นะคะไวๆก็ ต้นเล็กๆนะคะเพื่อนๆต้นเล็กๆอันนี้รู้สึกว่าจะหามแล้วเนาะ จะหามละดูสิลูกของเขาเนาะ ลูกของเขานะดูดิ ตัวนี้ก็น่าจะหามอันนี้เขาจะรับประทานสุกนะคะเพื่อนๆ พันธุ์แบบนี้นะคะ มันจะมีหลายพันธุ์นะคะ หลายพันธุ์มากเลยเพราะท่านปลูกผสมผสานกันนะในเนื้อที่ก็ไม่มากมายเนาะประมาณร้อยไม่ถึง100 ตารางวานะคะ คิดอย่างนั้นนะคะ ประมาณ 70-80 ได้ไหมไม่ถึงนะคะ ประมาณ 50-60 นี่แหละนะ ก็ได้ผลผลิตดีมากนะคะ หน่อกล้วยก็สวยงามนะคะมะละกอก็หลากหลายพันธุ์เนาะ ไม่ว่าอาจจะไม่รู้พันธุ์ชื่อของเขาเนาะ แต่ก็ โอเคนะใช้ได้มากเลยดินดีดินสวยด้วยค่ะ ดินดีดินสวยด้วยนะคะ มองที่มะละกอเนี่ย กำลังลูกดกเลยนะคะเดี๋ยวไปดูต้นโน้นอีกทีนึงเนาะ ทั้งที่ผ่านมานะคะอันนี้ก็จะดูไปแล้วเนาะก็จะชมไปแล้วดูอีกก็ได้ดูกำลังหามเลยนะคะเนี่ยกำลังหามเลย กรอบกรอบกรอบนะคะ กรอบกรอบนี่ไงมาดูตรงนี้เนาะ มาดูตรงนี้ ส่วนกล้วยเราก็ทำไปแล้วเนาะเดี๋ยวจะจืด <laughs> ดูเป็นอย่างๆไปเนาะ นี่นะคะ อันนี้รู้สึกจะเป็นพันธุ์ที่คุ้นเคยนะคะ พันธุ์ที่คุ้นเคยมากนะคะเนี่ย เดี๋ยวไว้ไม่แน่ใจในชื่อนะคะไว้ขอไม่พูดนะคะเพื่อนๆก็ชมเอานะคะ ไว้เจองูวิ่ง เป็นงูเขียวนะคะเป็นงูเขียวหางไหมเนาะ ไม่เป็นไร งูมีหัวเดียว นั่นได้เขียดละ เขาตามเขียดกระโดดตะกี้นี่เนาะไหน ไปทางไหนเดี๋ยวตามไปดูก่อน นะตามไปดูก่อน วิ่งไวไวนะ โอ้ยเลื่อยไวมากเลยงูเขียว อูยังกับกบกระโดดเลย โอ้โห ไม่น่าเชื่องูเขียวจะวิ่งไวขนาดนี้นะ เนี่ยต้นนี้นะคะเพื่อนๆมาดูมะละกอต้นนี้นะคะ นี่ไงงูมาทางนี้นะ วัง I see you again นู่นนู่นเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมไอ้เกือบไปเหยียบเขา นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหมโอ้ได้เขียดแล้วเห็นไหม โอ้ยไหนไหนไหนอยู่ไหน เห็นไหมนี่ไง โอ้ยเกือบไปโดนไปเหยียบเขาเลย โอ้โห สุดยอดแล้วโอ้โหเขาจะฉกเราไหมนี่เขาจะฉกเราไหมนี่ เขาจะห่วงกันนะเนี่ย ไอ้เขาจะห่วงอะเขามองเราแล้วเราถอยเราถอยเราถอยถอยดีกว่า ถอยถอยถอยไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว ไม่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 ทำอะไรไม่ทำอะไรนะ ไม่ทำอะไรนะ อย่าตามมานะอย่าโดดนะเว้ย อย่าโดดเด้อ โอ้ย ห่วงด้วยเนาะ เออว่ะ น่ากลัวนะเดี๋ยวเดี๋ยวหลบหลบต้นนี้ดีกว่าไม่ไว้ใจละ วาย โอ้โหเขาห่วงเนาะดูดิเขาไม่ยอม ลงเลยเขาจะมองเราตลอดเลยเนาะ เราก็มองเขาคืนเหมือนกันนั่นแหละ ดูนะเพื่อนๆไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะ เข้ามาในป่าทีเนี่ยก็ต้องเจอแบบนี้นะโอ้ยมองมาอีกแล้ว เอาเราไม่กวนเราจะไปแล้วนะ ไปแล้วนะเขียว โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไปละบ๊ายบายนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้นะคะ รู้สึกว่าข้าศึกจะบุกรุก บ๊ายบายค่ะ